สวัสดีครับกับ channel ของ Super Hero Audio นะฮะวันนี้เราก็จะมีอะไรมาเล่นกันต่อนะฮะกับเรื่องเอาเป็นว่าเป็นเรื่องบี้ไม่บี้ดีกว่าบี้ไม่บี้ภาคสามนะฮะเป็นเดี๋ยวไปเรื่อยๆ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาต่อเอฟเฟกต์กันโดยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะให้เห็นภาพด้วยแล้วกันเพราะว่าชุดก่อนผมไม่ได้ถ่ายว่าผม ต่อยังไงบ้างนะมามาดูกันเลยวันนี้เราจะเอาบอกกันก่อน เราจะต่อกีตาร์ ผ่านมัลติเอฟเฟคแล้วก็ผ่าน เอ่อเสียงแตก overdrive อีกตัวหนึ่งแล้วค่อยออกหัวแอมไปตู้โอเคเสียงจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวผมจะสลับอีกทีก็คือจะเอาก้อนมาไว้หน้าแล้วก็อ่ะเดี๋ยวดูเลยดีกว่ามา แบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคหน้าตามก็เป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้อ่ากล้องตัวนี้ผมเอาไว้ถ่ายให้เห็นก่อน กล้องด้านซ้ายนะฮะ กล้องตัวนี้ก็เป็นกล้อง Action Cam นะฮะก็ผมจะต่ออัดเสียงจากตู้ลำโพงนี้เลยโดยออกที่โจโยเหมือนเดิม แต่ตัวนี้เราจะมาเล่นกันก็คือ นี่ฮะ ต่อตัวนี้ ออกกีตาร์ฮะ ตัวนี้ออกมานี่เข้า ตัวนี้ เหมือนกับ ใช้ใช้เสียงแตกไปในตัวเหมือนคล้ายๆเป็นการ boost นิดนึงว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าแล้วก็ออกหัวแอมไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าเสียงมันออกมา จะเป็นเช่นไรกันหรือ มาลองดูได้เลยตัวนี้ผมจะใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้เป็น modulation นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองลองกันแกลองกันเลยกันว่าจะเป็นเสียงแบบไหนบ้างอ่ะ ว่ามันต่อได้หรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะ เปิดมันแต่หัวแอมผมเป็นเสียง clean นะฮะเดี๋ยวต้องสลับกันดู เป็น clean ครับปิดแป๊บ โอเค เริ่ม เห็นไหมฮะจะมีเสียงของ อ่าโอเคมันมีเสียง delay อยู่นี้เราใช้ modulation ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเหยียบ เดี๋ยวขยับนิดนึง เหยียบเสียงแตกเข้าไป อ่ามันก็แบบนี้เดี๋ยวเราเอาเสียงนี้ออก เอาเสียงแตกตู้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดแตกตู้ เบาเสียงนิดนึง เสียงจะเป็นยังไง กับ modulation ผ่าน อ่าก็ยังใช้ modulation ดังไปนิดนึงเดี๋ยวเบานิดนึง นะเดี๋ยวตอนนี้เราใส่เอฟเฟคเข้าไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โห มันไม่ใช่ว่าต่อไม่ได้นะฮะแต่ว่าผมว่าเสียงมันกำลังมันเพิ่มขึ้นแบบมากมายจริงๆอ่ะโอเคอันนี้คือรูปแบบหนึ่งนะครับผมต่อเอฟเฟกต์ตัวนี้เอาไว้ท้าย มัลติเอฟเฟคเดี๋ยวเราจะมาต่ออีกแบบหนึ่งครับก็คือเอา อันนี้ เอา ตัวเอฟเฟคก้อนมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้แทนบ้างมา ลองดู โอเคครับเรียบร้อยตอนนี้ผม ย้าย เจ้าก้อนไปไว้ด้านหน้าแทนต่อจากกีตาร์ไปแล้วก็ตัวนี้เป็นอยู่ท้ายเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่ามันเป็นยังไง เช่นเคยฮะเสียงคลีนก่อน ออกจากกีตาร์เลยนะ สดๆไป นิดนึงเมื่อกี้มันเบาไปหน่อยอ่ามา อ่ะเขาก็มีเสียงดีเลย์ด้วย เดี๋ยวลองใส่เสียงแตกเข้าไป
เสียงดังด้วย
โอเค เสียงที่ได้เป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราลองมาเป็นเสียงแตกดูบ้าง ตรงนี้ก้อนอยู่หน้านะ ใส่กับเสียงแตก ปั๊บเข้าไป แตกตู้นะฮะ เสียงแตกตู้ แต่ว่าตัวมัลติเอฟเฟคยังเป็น modulation อยู่ ต่อเข้าหน้าตู้เหมือนเดิมไม่ใช่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ลองเปิดดู ลองเปิด overdrive ดูฮะ โอ้เสียงที่ได้ก็แบบนี้นั่นเองนะฮะ ก็ลองดูฮะ ใช้วิจารณญาณดูนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเรามาต่อเล่นข้างหน้า ต่อตรงกลาง ต่อท้าย ต่อ อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือต่อผ่านหน้าตู้แอมหมดนะครับ ไม่ได้เข้า send return อะไรทั้งนั้น เสียงก็จะเป็น ประมาณนี้ ก็หลายๆท่านอาจจะไม่กล้าลอง ทีนี้ผมก็เลยลองต่อดูให้ดูนะว่าเสียงเป็นยังไง ก็สำหรับคลิปนี้ บี้ไม่บี้ภาคสาม ฟังเสียงแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว